เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมทุกคนเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมก็วันนี้พี่ก้าจะมารีวิวนะผมนะกิจกรรมใหม่ที่ว่าเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูกันผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมทุกคนว่ามันจะเสียกี่เพชรแต่มันเป็นของที่พี่ก้ามีอยู่แล้วนะครับผมแต่ยังไม่ได้เอามารีวิวก็เลยมาถือโอกาสสุ่มให้ทุกคนดูแล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูไปด้วยนะครับผมมีแล้วก็เสียตังค์อีกเพื่อคนดูแค่นี้อย่าลืมฝากติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้ด้วยนะครับโอเคเราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมกันเลยนะผมก็เจออยู่จะเป็นเซตใหม่นะครับผมทุกคนนะครับผมนี่เห็นไหมเป็นเซต Shadow นะครับผมเพื่อนๆคือมีเอฟเอฟเฟกด้านหลังแล้วก็ที่แขนขวานั่นเองนะครับผมเสื้อจะเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าแบบว่าคลุมทั้งตัวเสื้อสูทยาวๆไปเลยนะครับแล้วก็มี skin นะผมลูกซองใหม่ด้วยนะเอ้าไม่ใช่ลูกซองใหม่ลูกซอง เอ็ม เจ็ด อะที่ว่ายิงรัวๆนะครับผมนะบวก damage หนึ่งแล้วก็ความเร็วการ reload สองนะครับผมแต่ว่าเป็นลดในความแม่นยำนั่นเองนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะสวยนะเอฟเฟกของ skin ปืนตัวนี้นะครับผมนี่เห็นไหมเหมือนเอาแขนขวาอีกข้างไอแขนขวาที่มีเอฟเฟกต์เนี่ยมาใส่ใน skin ปืนเลยนะครับซึ่งเขาเป็นซีรีส์เดียวกันเป็นเซตเดียวกันกับชุดนะครับผมดังนั้นเราจะมาสุ่มให้ทุกคนดูกันแล้วก็ล่มชูชีพด้วยนะครับเลือกของที่ว่าเราไม่ต้องการก่อนสองชิ้นนะครับผมผมก็เอาแบบนี้แล้วกันเพราะผมมีอยู่แล้วนะครับผมทุกคนอ่าแล้วก็เก็บสองอันนี้ไว้ดีกว่าเพราะกล่องนี้มันมีประโยชน์เนาะโอเคเราเริ่มต้นการสุ่มเลยครับผมเริ่มต้นที่เก้าเพชรอ่าโอเคยังไงก็เกลือสุ่มต่อเลยก้าไม่ต้องลีลาหรอกคือออกสองอันสุดท้ายอะต้นกล้าแน่เห็นปะ แน่เหมือนที่พูดเป๊ะ อย่าลีลาคุณดูบอกอย่าลีลาขอร้องแบบยังไงก็แบบเข้ามาดูรีวิวสุ่มไปพี่ก็เกลือ เฮ้ย คุณเล่นเฮ้ยกูไม่เกลือผมทุกคนก็ไม่เกลือเนาะวายวายวาย ต่อเลยครับผมทุกคนนะอืมอืม อืมรอบนี้เกลือหรือเปล่านั่นไง อีกทีนึงขอรอบนี้ขอ skin ปืนออกจะได้ประหยัดเงิน กิน ชัดเลยออกอันสุดท้ายโอเคขอบคุณครับ อืมขอบคุณครับตอนสุดท้ายเย่เย่ ได้มาแล้วนะครับผมในส่วน skin ปืนนะครับผมเพื่อนๆเป็นไงก็บอกแล้วว่ามีอยู่แล้วแต่ก็อยากสุ่มให้คนดูได้ดูอีกไงกิจกรรมนี้นะผมนะพี่ก้าหมดเพชรไปหมด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง เพชรนะครับผมในการสุ่มแบบเหมาหมดตู้นั่นเองนะครับผมก็ใครที่แบบอยากมาสุ่มก็เตรียมเพชรไว้ได้เลยนะครับผมทุกคนก็ในส่วน skin ปืนลูกซองตัวนี้มันมีมาหมดประมาณเจ็ดกระบอกแล้วนะผมที่ว่าพี่ก้ามีอยู่เจ็ด skin นะครับผมนี่แต่ละอันอ่ะผมให้ดูก่อนระยะบวกระยะบวก magazine บวกระยะบวก damage หนึ่งบวก magazine หนึ่งบวก damage อันนี้นะครับผมแล้วก็ความเร็วการ reload นะครับผมและอันนี้บวกระยะแล้วก็เจาะเกราะนะครับผมทุกคนครับซึ่งอันนี้สามารถถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมทุกคนนี่ถือโชว์หน้าล็อบบี้ได้เลยอ่าหล่อเท่ไปเลยนะครับผมทุกคนนะถือว่าทำมาดีครับอันนี้กล่องสุ่มที่ว่าเราได้มาเมื่อกี้เปิดให้ทุกคนดูด้วยอ่ะสองกล่องอ่ะเปิดโชว์ไปด้วยอ่ะอ่าโอ้โหโคตรเกลือเลยเราเนี่ยผมทุกคนนะแล้วก็ชุดนะครับผมพี่ก้ามีอยู่แล้วนะครับผมอย่างที่บอกเป็นสองชุดนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดใช้งานเลยนะครับผมทุกคนอ่ามีทั้งหมดห้าชิ้นเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หมวกนะครับผมแล้วก็ใบหน้านั่นเองนะครับผม อ่ะเรามาดูในส่วนของแฟชั่นกันนะผมนะเสื้อของมันนะครับผมตัวนี้เนี่ยจริงๆมันควรจะซ่อนเกราะให้เราด้วยนะเออซ่อนกระเป๋าให้เรานะครับผมนะเสื้อสามารถซ่อนเกราะได้แต่ซ่อนกระเป๋าให้เราไม่ได้นะครับผมโหผิดหวังนิดนึงอ่ะมันมีเอฟเฟกต์ด้านหลังอ่ะมันควรจะซ่อนนะแล้วมีสบงสบายอีกอ่ะจริงๆควรซ่อนนะครับผมชุดนี้เนี่ยกระเป๋านั้นก็ต้องหากระเป๋าไปใส่อีกกับผมทุกคนเออเนี่ยนะ โอ้ยแต่อุ้ยเอฟเฟกต์พอใส่กระเป๋าหัวกะโหลกนี่ก็เท่อยู่นะหมุนเออว่ะเอาอยู่ อ่ะเราไปดูในเกมกันดีกว่าผมทุกคนครับกับในส่วนชุดใหม่แล้วก็ skin ปืนใหม่นะครับเอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ก้าจัดเซิร์ฟให้ทุกคนได้ดูกันสักหน่อยนะครับผมอ่าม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 า อุ้ย เฮ้ยเอาอยู่ คือปกติโดย skin ปืนลูกซองตัวนี้มันลั่นเร็วอยู่แล้วนะครับผมทุกคนดูดิ อ่ะต้องมาลองเล่นดูอ่ะปกติไม่ค่อยได้จับปืนชาร์จเลยนะครับจะตึงแค่ไหนแต่เติมกระสุนเร็วมากครับ เติมกระสุนเร็วมากครับผมทุกคนนะบอกเร็วโคตรเอาฮะบวก damage อีก ดูดิ อ่าไปเจอในเกมดีกว่าฮะ แวบกระโดดลงมาแล้วนะครับผมทุกคนนี่คือชุดไม่อยู่ในบอร์ดจริงๆชุดอ่ะปกติเวลามันมีสบายข้างหลังหรือมีผ้าคลุมด้านหลังเนี่ยมันจะซ่อนให้เรานะแต่ชุดนี้มีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้งสบายด้านหลังเนี่ยแต่เขาดันไม่ซ่อนให้เนี่ยอันนี้คือแอบงงนิดนึงนะครับผมทุกคน อ่าแล้วก็มีร่มชูชีพด้วยที่ว่าได้มาจากกิจกรรมนะครับผมเดี๋ยวให้ทุกคนดูนี่อันนี้คือร่มชูชีพที่อยู่ในกิจกรรมนะครับผมที่ว่าพี่ก้าได้มาเมื่อกี้ตรงกลางจะเป็นแบบตัว X กากบาทเอาไว้นะครับผมเป็นสีทองเนาะฟรืบลงมาแล้วยังไม่เจอใครครับ แล้วก็ไม่เจอปืนด้วยครับสวยครับมีแต่ลูกซองครับ อืม ซองยาวซะด้วยวิ่งก่อนจังหวะนี้ฮะนี่เอฟเฟกต์ด้านขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับผมก็จะเห็นชัดเจนแล้วก็ขึ้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ โอเคเราฟาร์มมันก่อนผมทุกคนนะโอ้ยลูกซองเก็บมาเลยกระสุนกระสุนปืนมานะครับ เพราะยังไงก็ต้องใช้เกมเนี้ย แต่ผมจะหาปืนเจอหรือเปล่าเนี่ยประเด็นน่ะ น่าจะลำบากต้องหาปืนนี่แหละครับ เฮ้ยวงฟ้าแต่ไม่มีใครมาเลยผมทุกคนโอ้ดีเว้ยรอบนี้ ฮึบฮับฮึบฮับ โอ้โหไม่เจอใครจริงๆเงียบกิ๊บเลยผมทุกคนแล้วก็ปืนก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอด้วยครับผมโอ้ไอวอลเก็บมาจ้าเฮ้ยมีรถมาฮะ คือผมยังไม่อยากยิงใครจนกว่าผมจะเจอลูกซองอ่ะผมพยายามเดินหาลูกซองก่อนฮะปกติผมเจอลูกซองเนี่ยบ่อยมากเลยนะเนี่ยพอผมมารีวิวเนี่ยผมหาไม่เจออีกแล้วมันเป็นอย่างนี้ตลอดแหละผมชินละ นี่แน่มานี่เลย จะมาขโมยลูกซองพี่เหรออย่านะอย่านะพี่บอกเลยว่าอย่านะ พี่ก็มาหาลูกซองเหมือนกันพี่เห็นนะตรงนั้นมีคนอยู่อะ เรียบร้อยหัวแตกครับข้างหลังก็มีคนนะ อ้าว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 นอกไปอีกหนึ่ง พี่บอกแล้วพี่มาหาลูกซองวิ่งอย่ามายุ่งดิ วุ่นวายจังเลยเนี่ยพวกเราเนี่ยฮะทำไมทำตัววุ่นวายกันอย่างนี้ พี่ไม่ได้อยากฆ่าพวกเองเลยนะ พวกเองชอบมายุ่งกับพี่อ่ะ อ้าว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 เกือบตายอีกหนึ่งผมทุกคนนะ อย่ามายุ่งกับพี่พี่จะหาลูกซองไปซะ ขอร้อง นี่ก็มาอีกตัวฮะผมจะใช้เครื่องดีดข้างหลังออกสักหน่อยมันก็ตามไม่พักกันเลยเว้ย เริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะ อ้าวน็อกไปหนึ่งครับ อ้าวอ้าวอ้าวขังตัวในวอลอีก ผมเห็นมีเพื่อนเขาอยู่นะเมื่อกี้ เรียบร้อย ไม่มีใครมีลูกซองที่ผมต้องการเลยว่ะผมทุกคนโอ้ผมเริ่มเซ็งแล้ว รีวิวทั้งชุดรีวิวทั้ง skin ปืนนี่แหละที่เป็นปัญหาชีวิตเวลามันหาปืนไม่เจอนี่แหละผมทุกคนครับ ผมเข้ามาในนี้เลยแล้วกันเผื่อเจอแถวนี้แต่มาพูดถึงชุดถามว่าชุดสวยไหมชุดมันก็สวยนะครับมันมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มาให้เราครบเลยอะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นแต่ขาดอย่างเดียวคือของที่ผมต้องการรีวิวลูกซองลูกซองของผมอยู่ไหนโหแล้วเจอคนเจอรถขับมาอย่างเยอะ นี่ผมฟาร์มแบบว่าโคตรละเอียดยิบเลยนะครับผมทุกคนแต่ละเมืองเนี่ย ไล่กันซะเหนื่อยเลยเนี่ยดูดิ เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเขาจะมีลูกซองครับ อุ้ยเหมือนเขาจะมีลูกซองที่ผมต้องการนะ อี มันจะมีลูกซองที่ผมต้องการใช่ไหม ใช่แล้วเขามีจริงๆครับว้ายไปแล้วเข้าวงเถอะก้าเดี๋ยวก็ตายเอา อุ้ยผมได้ยินเสียงเขายิงลูกซองก็เริ่มมั่นใจว่าเขามีฮะก็เลยเข้าไปบวกเลยเมื่อกี้เนี่ย ขอบคุณนะเพื่อนเจ้าของมาให้ก็ไม่บอกพี่กันดีๆเนาะ อย่างทรมานนะเขาเรียกขึ้นเขาอย่างทรมาน เฮ้ยได้แล้วลูกซองผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมา ตามเลยตามเลยตามประกบเลย จะลองเทสปืนสักหน่อย ไล่เลยผมไล่เลยจังหวะนี้ผมไล่เลยคนดูผมไล่เลย ปาดขวางหน้าขวางหน้าเลยขวางหน้าเลย อุ้ยโอ้โห โอ้โห ไม่ได้การผมนะไม่ได้การนะต้องกลับมาก่อนครับ เพราะเขามีเพื่อนมาเติมเต็มครับ เราต้องเข้าจากด้านล่างครับผมเพราะด้านบนเนี่ยเขาจะเห็นตำแหน่งเราครับ นี่แอบเข้าโซนนี้เลยสวยพี่อ้าหวานหรอม น็อกหนึ่งครับ อุ้ยโห โหอุ้ยโอ้ย กูได้ยิงตัวเดียวนี่เด้อรีวิวอ่ะกูพอมาตั้งนาน นั่นแหละครับผมคือการรีวิวเราลูกซองปืนนี่ดีมากๆเลยนะครับผมทุกคนยิงตายไปหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โหให้ตายเดอะโรบินผมทุกคนนะเป็นไงเป็นการรีวิวที่ดีที่สุดแล้วแต่ผมรีวิวมานะครับผมทุกคนบอกได้คำเดียวว่าไม่ถ่ายใหม่นะครับพอฮึ ไม่ใช่อะไรหรอก พอดีมีธุระต่อซึ่งนี่มันก็เที่ยงแล้วต้องรีบทำคลิปรีบออกไปข้างนอกอีกพอคุณดูนะพอนะไม่ต้องมีเทคสอง โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของเรานะครับผมทุกคนก็ถ้าเอาจริงๆถ้าเกิดถามผมนะว่าไอ้ปืนลูกซองเนี่ยมันมันดีไหมคือลูกซองเนี่ยส่วนมากเนี่ยผมเอาไว้เจาะไอ้วงไอ้วอลเนี่ยมันค่อนข้างจะโกงอยู่แล้วนะครับผมแต่เมื่อกี้ผมเล่นพลาดเองนะครับผมอุตส่าห์ได้ปืนมาแต่เล่นโง่ผมไปแพ้กับลูกซองชาร์จนะครับผมเพราะว่าจังหวะเขาโดนก็มาครึ่งหลอดแล้วเขามีสกายเลอร์ด้วยตั้ง ice wall ปิดแล้วแต่เขาก็ยังแบบเออแบบสกายเลอร์มาพอดีซึ่งเป็นจังหวะที่ว่าเราไม่ได้ตั้งตัวนะครับผมทุกคนก็โอเคถือว่า skin ปืนก็ดีครับดีครับผมทุกคนนะวันนี้ต้องขอตัวกลับลาไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ